สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ วันนี้ครูฟิล์มจะพาเด็กๆ มาขยำกระดาษเป็นรูปสตรอเบอรี่นี่นะคะ เราจะมาทำแบบนี้เลย นี่คือการขยำกระดาษให้เป็นรูปสตรอเบอรี่นะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ของเรากันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มี กระดาษสีเขียวแล้วก็กระดาษสีแดง แล้วก็จะมี กระดาษรีไซเคิลนะคะจำนวน 2 แผ่น คุณครูฟิล์มนะคะ เอาใส่ไว้ให้เด็กๆ อยู่ในถุงรวมกันเลย จะมีกระดาษสีแดง กระดาษสีเขียว แล้วก็กระดาษสีรีไซเคิลจำนวน 2 แผ่น สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมเพิ่มเติมนะคะ ก็คือกรรไกรแล้วก็กาวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เด็กๆหยิบกระดาษ 2 แผ่นที่เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะขึ้นมา ก็คือให้เด็กๆขยำเลย กระดาษรีไซเคิลก็คือจะเป็นพวกใบงานนั่นแหละค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของเพื่อนๆ นั้นคือกระดาษรีไซเคิลที่ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ ให้เด็กๆเอามาขยำเลย ขยำให้เป็นรูปทรงสตรอเบอรี่ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ขยำลงไป เมื่อขยำได้เป็นทรงสตรอเบอรี่ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะวางกระดาษไว้ก่อนที่เราขยำไว้ แล้วเราก็จะหยิบ กระดาษสีเขียวขึ้นมา แล้วให้พับครึ่งแบบนี้ กระดาษสีเขียวพับครึ่งไปเลย แล้วก็ วาดลงไปนะคะ วาดเป็นใบของสตรอเบอรี่นะคะ เราก็จะวาดแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับหูกระต่ายเลย นี่ จะวาดแบบนี้แล้วก็ อาจจะเป็นผู้ปกครองก็ได้นะคะ วาดให้เด็กๆ แล้วก็ให้เด็กๆตัดตามรอยนะคะ ตัดตามรอยเส้นที่ เราวาดไว้นะคะ หรือถ้าใครยังตัดไม่ได้ก็อาจจะให้ท่านผู้ปกครองช่วยเหลือก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เปิดออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เราตัดออกมาแล้ว ก็จะได้รูปทรงแบบนี้จะเป็นใบของสตรอเบอรี่นะคะ จากนั้นเราก็จะทำ เป็นก้านของสตรอเบอรี่นั่นเองหมุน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 จะได้แบบนี้นะคะนี่ หมุนกระดาษไปหมุนกระดาษมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไว้ก็ติดกาวด้วย ให้ติดกาวด้วยนะคะ จะได้แน่นๆนะคะ เราทำแบบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วเราได้2อันนี้แล้วคู่กันแล้วนะคะแล้วเราก็วางไว้ก่อน มาทำเสร็จแล้วเราวางไว้ก่อน จากนั้นเราหยิบ กระดาษสีขาวที่เราขยำไว้ขึ้นมา แล้วก็ใช้กระดาษสีแดงห่อหุ้มไปเลย ห่อหุ้มไปเลยนะคะ เราก็จะห่อ ปึ๊บ ห่อแล้วก็ทากาวไปด้วยนะคะตรงไหนที่มันเกินมาเราก็อาจจะตัดออกก็ได้นะคะนี่คุณครูฟิล์มกำลังจะห่อนี่นะคะห่อเป็นรูปทรงกรวยนะคะนี่ ห่อไปเลย อันนี้มันยาวเกินไปคุณครูก็จะตัดออกนะคะ มันจะทำให้แบบสตรอเบอรี่ของเราไม่สวยแล้วก็ตัดส่วนที่เกินออก ก็ทากาวลงไปเลย นี่นะคะเราก็จะห่อเป็นรูปทรงของสตรอเบอรี่ได้แล้วจากนั้นเราก็จะ ใช้เมจิกสีดำนะคะในการจุด เด็กๆอาจจะใช้เมจิกสีดำนะคะในการจุดให้เป็นเหมือนสตรอเบอรี่มากยิ่งขึ้นนะคะจุดลงไปเลย เราจุดทั่วแล้วนะคะ ต่อไป เมื่อจุดเสร็จแล้วเราก็จะ เอากาวนะคะทา ตรงหัวของสตรอเบอรี่นะคะทาลงไปเลย ทาที่หัวของสตรอเบอรี่ เมื่อทาเสร็จแล้วเราก็จะใช้ใบของสตรอเบอรี่นี่แหละค่ะถึงเวลาแล้วใช้ใบของสตรอเบอรี่ปิดลงไปเลย นี่นะคะจะได้ผลสตรอเบอรี่แล้ว จากนั้นเราก็ใช้ก้านของสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้นะคะมาติดลงตรงนี้ให้เป็นเหมือนสตรอเบอรี่มากยิ่งขึ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสตรอเบอรี่ของเรา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราต้องปล่อยไว้ให้กาวแห้งสักหน่อยนะคะนี่ก็คือสตรอเบอรี่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆทำเสร็จหรือยังเอ่ยถ้าใครเสร็จแล้วนะคะก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ลงให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย